This is Rajadamnern.
Introducing your referee in charge, Mister Rapin Soblek. And now, introducing first, fighting out of the red corner, thirty years of age, she stands one hundred seventy-two centimeters tall and weigh in one hundred twenty-five point three pounds. She holds a record of thirty wins and eleven losses, representing U S A. Let's hear it for Jenny Freitas. And her opponent, fighting out of the blue corner, twenty-five years of age, she stands one hundred seventy-two centimeters tall and weigh in one hundred twenty-five point six pounds. She holds a record of nineteen wins, seven losses, and one draw, representing New Zealand. Let's hear it for Jenna Whiteman.
เอาละครับมาติดตามดูกันครับคู่แรกของเราในวันนี้ครับ เจนนี่เจอเจนน่าครับ เจนไหนจะชนะครับ เดี๋ยวรอครับให้สัญญาณครับยกแรกครับเริ่มต้นขึ้นครับ
แต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่า กางเกงดำมุมแดงเนี่ยเจนนี่นะครับขณะที่ ชุดขาวเนี่ยมุมน้ำเงินก็คือเจนน่า สามยกยกละสองนาทีครับ ยกแรกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ไปถามนักชกมาหลายคนครับกับการชกในรูปแบบ RWS เนี่ย แพ้ยกแรกเนี่ยโอ้โหมันกดดันมากนี่ครับเดินเลยครับ เจนน่ามุมน้ำเงินเนี่ยเคยมาต่อยแล้วนะครับใน RWS เอาครับแข้งซ้ายไปครับเจนนี่เดินเข้าหาเลยครับ แม่พยายามสืบเท้าเข้าไปครับต่อยลำตัวแล้วแม่ขวาขึ้นบนนี่ยังไม่โดน
คือเดินเข้าหาเร็วเลยครับทางด้านเจนน่าครับ แต่ยังคำเป้าไม่เจอเพราะว่านี่ครับมีลูกจุกจิกครับคอยถีบคอยออกอาวุธสกัดไว้อยู่ครับเจนนี่ เตะขวาไปครับยกบังได้ ซ้ายดักไว้ครับแล้วก็มีแข้งขวาด้วยครับทางด้านเจนนี่ เจนน่าถีบครับหงายท้องลงไปเลย
โอ้โหเป็นจังหวะที่พอดีพอดีมากๆนะครับ กับการถีบของเจนน่าไวท์แมน โอ้ดูพยายามจะขยับเดินเข้าหาครับ เจนนี่นี่ก็ออกจุกจิกไปเรื่อยครับ นี่ครับถีบไปเรื่อย ดูมีความตั้งใจทั้งคู่นะครับยกแรกนี่ยังไม่ค่อยออกกันเจ็บๆนะครับ จะเป็นอาวุธจุกจิกซะมากกว่าครับนี่ครับอ้าวเจนน่าเดินบ้างครับ นี่ครับเดินก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ เน้นถีบครับเอาครับดูวงในบ้างครับเสียบเข่าจับแล้วแม่พยายามจะตีวงในครับเอาแล้วครับเสียบซ้ายได้ครับเจนนี่ เสียบคืนนะครับเจนน่าเอาแล้วครับ เกมนี้เริ่มจะเข้มข้นขึ้นครับในช่วงปลายยก
โอ้ดูครับเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ ขยับเดินยังไงดีครับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ รอจังหวะทีไปครับลำตัว เตะซ้ายไปครับ เดินมาเร็วถีบซ้ายคืนไปครับเตะขวาซ้ายคืนซ้ายอีกทีครับโดนหมัดคืนไปครับ ช่วงท้ายครับแล้วก็หมดยกแรกครับ
ยกแรกนี่อาจจะ ยังจับจังหวะกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เน้นอาวุธวงนอกซะมากกว่า แต่เดี๋ยวดูคะแนนในยกแรกนี่แหละครับจะทำให้เกมการชกเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นครับ กับการแก้เกมของทั้งสองมุม
ดูครับไฮไลท์ครับ จังหวะต่อยครับต่อยครับ เจนน่าครับแล้วก็ถีบล้มลงไปครับ มีเตะซ้ายครับซ้ายดักไว้ครับ super slow ครับ หมัดมาครับ ยังดูไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ ศอกมาก็ติดบังครับ ตีเข่าครับ ช็อตนี้เต็มๆครับยัดคืนทันควันครับ ดูกันต่อครับ อาร์เบ Rajadamnern World Series ครับ คู่แรกยกสองครับของเจนนี่เฟรตัสนะครับจะเจอกับทางด้านเจนน่าไวท์แมนครับ ขยับเดินครับ นี่ครับต้องเดินครับเพราะว่าคะแนนออกมาไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับเจนน่าโดยรวมคะแนนดูดีกว่าครับเจนนี่ต้องเดินอ่ะแม่พอเดินแล้วเจอเจนน่าเดินสวนบ้างนี่ต้องถอยเหมือนกันครับเตะขวาไปซ้ายหลุด
ยกนี้นี่ก็ต้องเพิ่มความดุดันทั้งคู่เลยนะครับ ยกแรกนี่ถือว่าดำเนินไปอย่างสูสีครับเอาละครับเจนนี่มีเตะขาต่อยหมัด วงในมาแล้วครับเสียบเข่าซ้าย อยู่ เอฟ เอ Group นี่เข่าต้องดีนะครับ นี่ครับตีเข้าไป โอกาสเนี่ยถือว่ายังใกล้เคียงกันครับแม้ว่าเจนน่าเนี่ยจะได้ แต้มเสียงข้างมากไปครับในยกที่ผ่านมา
ก็ถือว่ายัง มีความเป็นไปได้ทุกอย่างอยู่ครับ เตะขามาครับ ขยับรวบถึงตัวแล้วตีครับเกาะใน เสียบซ้ายครับ ตั้งไว้เสียบคืนมาต่อยขึ้นแล้วเตะซ้ายยัดไปครับต่อยแล้วก็เตะซ้ายครับ มาดูครับเริ่มมาเป็นชุดครับชุดนี้ทำได้ดีเลยครับทางด้านเจนนี่ครับขวางแล้วตีครับเอาครับเจนน่ายังไงดีครับเจอชุดนี้เข้าไปครับตีอีกวงในเสียบซ้ายครับล็อกไว้คีบไว้ดูยังแก้ไม่ตกเลยครับตีขวาไปตีขึ้นมาตีซ้ายไปกดคอลงมา
โอ้ลูกแข็งแรงของเจนนี่ครับเริ่มมาแล้วครับ โอ้บทเบียดจน ทางด้านนักชกนิวซีแลนด์อย่างเจนน่านี่เริ่มจะไปไม่เป็นครับเอาแล้วครับยกสองเนี่ยเริ่มจะเห็นอาวุธมากขึ้น ขยับเดินต่อ หนึ่งสองเนี่ยยังยังไกลเป้าหมายครับโอ้แต่หมัดขวานี่ครับ เห็นเข้าหน้ามาครับโอ้เจนน่าก็ดูช็อตๆไปเหมือนกันครับเจอพายุเข่าไปเมื่อสักครู่ครับ โอ้ดูนี่ฮะเดินเครื่องแบบ คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันครับต่อยหมัดไปวงในมาแล้วครับเสียบซ้ายดันแทงต่อครับสู้เข้าไป จับแล้วแม่เอาครับต่างคนต่างแทงเริ่มจะสู้เข่าแล้วนะครับตอนนี้เจนน่า
โอ้แล้วดูครับ นิ่งไปมีช่วงหนึ่งเหมือนกันครับก่อนจะหมดยกครับโอ้โห กลายเป็นของดียกดีเลยครับยกนี้
ก็พยายามจะเร่งเกมขึ้นมานะครับทางด้าน เจนนี่เฟรตัสนะครับมุมแดงขณะที่เจนน่าเนี่ยแม่ ยกแรกแม้ว่าจะได้แต้มไปสองต่อหนึ่งเสียงครับแต่ว่ายกที่ผ่านมาเนี่ยก็โดนเข่าแล้วอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ดูครับไฮไลท์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ หมัดไปครับ จังหวะต่อยครับแลกกับแข้งครับแล้วก็ชุดนี้แหละครับขวางตีครับ ครับไปขวาง super slow ครับแต่โดนหมัดคืนครับ หมัดขวาครับ กลับมาลุยกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ ยกสามครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ มาดูครับ ยกนี้ยังไงครับแต่ที่แน่ๆคะแนนยกที่แล้วขึ้นมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ คะแนนรวมตอนนี้นี่เสมอกันสองเสียงแล้วก็มียี่สิบ สิบแปด หนึ่งเสียงครับเท่ากับ เสียงส่วนใหญ่นี่เสมอกันครับใครได้น้ำดีดีกว่ายกนี้นี่ชนะไปเลยครับ
ดูจังหวะอาวุธวงในที่เข้าเป้านะครับแหมเจนนี่นี่สิบเก้าต่อแปดครั้งนะครับของเจนน่า สอดคล้องกับการให้คะแนนของกรรมการแหละครับนี่ครับวงในนี่พยายามจะมาต่อเนื่องนะครับ เจนนี่นี่ครับเสียบต่อ นี่แดงดันแทงเข้าไปครับ โอ้วงในเนี่ยดูเจนน่าจะมีปัญหาครับ เจอลูกแข็งแรงแบบนี้
โอ้แต่ตอนนี้นี่มีตำหนิแล้วครับแตกครับหางคิ้วซ้ายครับ ของเจนนี่ครับโอ้แต่แกก็ก้มหน้าก้มตาไปตีเข่าวงในอย่างเดียวครับดูครับวงในครับแก้ไม่ตกครับเจนน่าพยายามตีครับโอ้แข็งแรงตอนนี้ได้เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ว่ามีแผลแตกด้วยนะครับดูว่าจะเป็นอุปสรรคหรือไม่ เจนน่าก็ยังมีโอกาสนะครับเวลายังอีกเพียบครับ วงในเนี่ยต้องต้องต้านหน่อยครับแล้วก็อาวุธวงนอกครับแม่หมัดดันเข้าไปก่อนเดินเข้าไปครับต่อยหมัดจับคอแล้วเสียบ โอ้เจอศอกครับ แม่ศอกเจนน่านี่ก็มาเรื่อยๆเหมือนกันเอามาครับเดินต่อโอ้พยายามจะไล่เข้าติดเชือกครับแม่ดึงแล้ววงในครับเสียบซ้าย จับต่อครับตีเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ดูครับลูกแข็งแรงครับยัดไปเรื่อยๆครับ ตอนนั้นเจนนี่ครับเจนน่าหันไปมองที่มุมนิดหนึ่งครับหาตัวช่วยครับพี่เลี้ยงบอกว่าช่วยตัวเองไปก่อนครับสู้ไปก่อนครับบนเวที พยายามรวบแล้วยัดอีกแล้วครับโอ้โหทางด้านเจนนี่ครับ แข็งแรงนี่เห็นเลยครับต่อยครับ ง้างจะเตะยังไม่ออกครับเตะซ้ายมาต่อยครับตีเข่าครับวงในตีเข่าครับอีกทีหนึ่ง ดูครับคีบแล้วโอ้โห กดลงไป
เอาแล้วก็หมดยกพอดีเลยครับ โอ้จังหวะเสียบแล้วแช่ครับของทางด้าน เจนนี่เฟรตัสนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยต้องมาลุ้นคะแนนกันครับ ว่าจะออกแบบไหน ยกแรกคู่แรกเนี่ยโอ้โหแตกเยอะนะครับ โชคดีที่ว่ามาแตกเอาในยกสุดท้ายพอดีครับเจนนี่เออเจนน่านะครับ งงหมดแล้วผู้บรรยาย
เจนนี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ
เออ
นี่ครับอุ้ยแตกเยอะเหมือนกันนะครับ
นี่ครับเจนนี่ครับ โอ้ไม่ใช่คิ้วนะเปลือกตาซ้ายเลยนะ ดูครับไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับจังหวะเดินไล่ต่อยครับ ตีครับวงใน เสียบซ้ายครับสับศอกคืนครับ นี่ครับช็อตนี้หรือเปล่าครับที่แตกครับ พยายามต่อยครับคีบวงในยัดเข่าครับแม้แต่วงในนี่คือเราเห็นชัดเลยครับว่า ความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่ทางด้าน เจนนี่ครับ ส่วนเจนน่านี่วงในแกก็ไม่เอาเหมือนกันครับโอ้ยโดนเนี่ยครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าไปอีกครับหมัดซ้ายครับ ก็รวบช็อตนี้เลยครับนี่ครับแตกเลยครับเห็นชัดเลยครับ หมัดซ้ายกระแทกไปครับแลกกับเข่า
เวลาระทึกใจอีกหนึ่ง
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action,
โมเมนต์นะ ครับในการ ชูมือ
we go to the judges' scorecard. The first judge scored is about twenty-nine to twenty-eight.
คะแนนแรก ยี่สิบเก้า ยี่สิบ แปด
The second judge scored twenty-nine to twenty-eight.
ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ครับ คะแนน สอง
And the third judge scored
และสามสิบ
thirty to twenty-seven.
ต่อ ยี่สิบเจ็ด
Declaring your winner by way of unanimous decision.
คะแนนสำหรับผู้ชนะนี่เป็นเอกฉันท์นะครับสามเสียง ไปที่มุมแดงครับ เจนนี่เฟตัสจาก
Corner, Jenny
สหรัฐอเมริกาครับก็เป็นฝ่ายพลิกกลับมาแซงเจนน่าไวท์แมนจากนิวซีแลนด์ไปได้ครับหลังจากที่ยกแรกเนี่ยแพ้ไปสองต่อหนึ่งเสียง พลังวง